เป็นไงบ้างคะซ้อมแบบโอ้โหได้ข่าวว่าหนักหน่วง
ซ้อมหนักครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับแต่วันนี้มานาฏราชก็เลยแบบว่าไม่ได้ซ้อมไปหนึ่งวันครับจริงๆก็ซ้อมมาเกือบจะสองเดือนแล้วครับ สนุกครับสนุกมากได้ทำงานกับ พี่บอยกับพี่ๆทีมนักแสดงทีมองซอมทุกท่านแบบทีมงานทุกคนเก่งมากเก่งมากแล้วผมก็แบบได้เรียนรู้อะไรเยอะมากที่สำคัญคือรู้สึกว่า รู้สึกว่าคิดถูกมากที่แบบว่ามามาทำงานครั้งนี้อะไรเงี้ย
ทุกอย่างลงตัวไหมสำหรับ cast นี้ที่เป็นความแบบว่า
ลงตัวมากลงตัวมากครับลงตัวมากใช่
แต่ คนรอคอยวันวันแสดงจริงใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับก็วันวันที่สิบสองมิถุนายนนี้ก็ เริ่มเป็นรอบแรกแล้วครับยาวไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ยังยังติดอะไรยังไงไหมคะที่แบบยังไม่ลงตัวหรือ
ซึ่งล่า
เอ่อจริงๆไม่ค่อยนะครับเหมือนกับว่าเวลาเวลาซ้อม run through หรืออะไรเงี้ยครับผมจะมีอาจจะมีแก้ไขเรื่องของ blocking เอยหรือว่า direction ที่พี่บอยจะให้ในแต่ละครั้งอะไรพี่บอยก็อาจจะมีแบบ sharing หรือปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ตลอดเวลา
ซึ่งล่าสุดเขาปล่อยคลิปที่เราร้องเพลงเออปล่อยออก
ครับ
ทุกคนก็บอกคนเพราะมากอะไรแบบนี้
มา ซึ่งแบบ
ขอบคุณครับผมผมว่าในเวทีจริงๆจะดีกว่านี้แน่นอนครับผม
ได้เห็น เออตอนตอน
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเรียนแบบว่าเริ่มเข้าใจอะไรเงี้ยครับ
เออ
นั่นคือ step ที่หนึ่งเหรอ
อันนั้นคือเบื้องต้น
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ก็ตอนที่ถ่ายอัดเพลงเอ่อปณิธานเนี่ย
อืม
ผมแบบอ้าวไหนบอกว่าแค่มาแบบซ้อมวอร์มร้องเพลงแล้วก็จะอัดเทปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพี่บอยว่าร้องเลยร้องเลยก็โอเค ก็ฮึบๆสู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ได้เรียนรู้วิธีการร้องหรือว่าการใช้เสียงที่มันสบายขึ้นถูกต้องขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเราแน่นอนว่าเราทำได้ดีกว่านี้แน่ในในรอบจริง
มันแตกต่างจากตอนร้องเพลงทั่วไปไหม
แตกต่างคนละแบบเลยพี่ คนละแบบเลย
ทำไมหน้าหน้าพี่
สัญชาตญาณที่เราที่เราเป็นมาตั้งแต่เด็กกับการร้องเพลงในห้องน้ำร้องในงานโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยแล้วพอไปร้องจริงๆในในในละครเวทีเนี่ยมันมันจะมีวิธีการ
เออ
project แบบหนึ่งหนึ่งเพื่อ save เสียงเพราะเราเล่นหลายรอบต่อวัน
อืม
สองมันมีทั้งเรื่องของอารมณ์เพลงเรื่องของภาพที่อยู่ในหัวเวลาเราร้องเพลงไปอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างครับหลายอย่าง
สัมภาษณ์แบบละครเวทีได้ไหม
โอ้ยยังไงล่ะ
เราต้อง save เสียงเราต้อง save เสียงเออ
แต่ตอนนี้คือบทเปิดก็คือได้หมดแล้วจำได้หมดแล้ว
เออ จำได้ครับบทจำได้เป๊ะครับ
อืม
วันก่อนยังลืมเนื้ออยู่เลยครับ
เออ
เนื้อเพลงเหรอคะ
แสดงว่า ไม่แต่วันจริงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับไม่มี
เราจะให้คนช่วยร้องไม่ได้นะคะ
เขา พี่พี่แก้ม
โดนแน่เลยครับถ้ามีเนี่ยไม่ได้เลยครับ
พี่แก้มมีให้คำแนะนำไหมเพราะว่ามันเป็น
โดนพี่บอยด่าเลยฮะ
เทคนิค
สดทุกอย่างนะ
อ๋อพี่แก้มก็ลืมเหมือนกันครับผมครับ
อ้าวอ้าวเหรอ
มีมีวิธีการแก้ไข
ใช่
เออ
เฉพาะหน้ายังไงเตรียมกันไหมคะ
ไม่มีครับต้องต้องต้องจำให้ได้
ไม่ได้
อ๋อวิธี
ต้องจำให้ได้ครับต้องจำให้ได้
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยคลิปกับพี่ ร้องกับพี่แก้มออกมาด้วยตอนแรกหลายคนก็เฮ้ยยังไงสองคนนี้จะ
ครับผม
เคมีจะยังไง
เอ
ครับ
อแต่ว่า
แต่ดีนะครับดีครับดีครับเอ่อ
แต่ตอนนี้
approve โดยพี่บอยด้วยแล้วก็ผมผมรู้สึกว่าพี่พี่แก้มก็คือเป็นเป็นนักแสดงบรอดเวย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งความสามารถ เรื่องของเสียงร้องวิธีการต่างๆพี่พี่แก้มคือ top form อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อตอนแรกเรามาก็เรานึกว่าเราจะแบบ ยากที่จะเข้าพวกกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราเราทำงานกันด้วยแบบ
อ่ะ
ด้วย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 ทีมแบบ team up ดีมากๆครับ
พี่บอยดุไหมคะ
พี่บอย feedback ว่าไงบ้างชมมาเรื่องชมอะไรเรามากที่สุดชมเรา
ครับ พี่บอยก็
เหมือนจะคิด
ชมบ้างครับชมมีชมบ้างถ้าถ้าคือถ้าใครทำทำดีหรือว่า
ค่ะ
ฟังพี่บอยเวลาเขาคอมเมนต์หรือว่าเปลี่ยน direction อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ มานำเสนอหรือว่า flowing ไปกับมันอะไรเงี้ยพี่บอยก็จะคอมเมนต์เพราะทุกครั้งที่หลังจากจบการซ้อมจบคลาสจบ run through แบบ soft run through อะไรเงี้ยพี่บอยก็จะมานั่งคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลักหรือว่าจะเป็นทีมงานหรือว่านักแสดงเสริมหรือ ensemble อะไรเงี้ยพี่บอยก็จะคอมเมนต์ตลอด
ดุ
แล้วดุไหมคะ
ยังไม่ดุครับ
โอ้
อ่า
อ๋อเพราะว่ายังไง
แต่ผมก็กลัวไว้ก่อน
ไม่แปลว่าณเดชน์ได้รู้กิตติศัพท์พี่บอยไหมคะว่าเอ้ย
รอด เออ
พี่รู้อะไรมาเหรอครับผม
พี่บอยเป็น ไม่พี่บอยเป็นคนเป๊ะ
เขาเป็นคน
เออพี่บอยเป๊ะแบบ
เออเป็น
เป๊ะ
ดู
เออ
เป๊ะเป๊ะ
เหมือนพี่แอนทองประสมผู้จัดช่องสาม
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะครับด้วยด้วยความที่ว่าก็ก็มีทีมงานก็จะบอกเล่าให้ฟังพอถึงเวลาที่เราเวลาพี่บอยแก้ไขอะไรเราเราก็จะต้องเอ่อ จำให้ได้มันก็เป็นจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับที่แบบว่าเรากลัวพี่บอยดุเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อ่า
ทำไม
จำให้ได้ทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอก็ คนก็จะบอกอุ้ยแบบณเดชน์จะแบบโดนประคบประหงมเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่เลยครับก็เอ่อมีทีมงานมีอาหารอะไรมีอะไรก็กินกินเหมือนกับเขาหมดทุกอย่างครับผมใช่ใช่
อืมอ่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
ล่าสุด
ฝากฝาก
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับ
สองมิถุนาแล้วโอ้โหยังไม่ถึงเดือนแล้วค่ะคุณ
เดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้ว
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครเวทีนะครับ musical ฟ้าจรดทราย The Musical นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ตอนนี้ขายบัตรแล้วนะครับผมแล้วก็ไปสามารถรับชมได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ
โอเค
อ่ะ
โอเคอ่ะถามถึงไว
ล่าสุด
ตอนไว
ไวรัลไว
ไวรัลหน่อย
รัล
รัล
ทุกคนเจอณเดชน์ได้ทุก
ทุกคนเขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที
ได้ทุก
ที่
่
ที่
ผมก็งง
ทำไมเรา ทำไมทุกคนเจอ
ทำไม
อยู่ๆอยู่ๆก็มาผมก็งงเหมือนกันว่า
ง่ายมาก
เออ
ก็มีก็มีนานแล้วนะนะภาพอะไรแบบนี้แต่ว่า
เออ
แต่ว่าพอมีกระแสขึ้นมาคนที่แอบถ่ายรูปเก็บไว้คือมีเยอะมาก
เอามาปล่อย
เออ
แล้วก็มาค่อยๆแบบลงกันอะไรเงี้ยครับ
คือมันมีทั้งแบบว่าอ่ะรถไฟรถไฟฟ้า
ไม่
รถไฟรถมอเตอร์ไซค์
อะไรปกติแต่มันมีอันนึงที่กลางทะเลอ่ะที่โผล่มาแล้วเจอณเดชน์อยู่กลางทะเล
ใช่ อ๋อเออใช่ใช่ผมเห็นแล้วก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเก็บรูปภาพแบบนั้นไว้อยู่
เออ มันเหมือนเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบทุกคนต้องเจอในชีวิตนี้
เคย
ครับผม
ไปทำให้คนตกใจหลายที่แล้วนะคะณเดชน์
ใช่ครับคือ คือบางทีเขาก็คงอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบเราอยู่แถวนั้นหรือว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้คนที่ขึ้นรถ
เออ
บี ที เอส นะคะเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาเข้าไปคือเขาว่าเขาดูเลยว่ามีเห็นณเดชน์ไหมได้ได้เห็นณเดชน์ใน
ถามณเดชน์ก่อน
บี ทีเอส ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เห็นครับผม
ไม่แต่พอเขารวบรว มาเยอะๆ คิดไหมว่าเราไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเราเจอ
คือคือตอนนี้ก็บอกได้ว่าแบบบางคนก็อยากถ่ายรูปกับเรา <laughs> เพราะที่จะได้เอา อยากที่จะได้เอาไปลงแบบ
เป็นคอนเทนต์
เออจริงเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออกูกูเจอณเดชน์แล้วนะอะไรเงี้ยเออแบบพอพอใจแล้วอะไร
อ่า แปลว่า
ตอนตอนนี้เวลาเจอคนเริ่มเข้ามาถ่ายเยอะไหมคะหรือว่าเราเราตอนนี้เรางดใช้
แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
เรางดใช้
บริการสาธารณะไปก่อน
ไม่นะครับก็ยังยังยังปกติอยู่อะไรเงี้ยครับยังปกติ
พอด้วย
สายสายตาที่เขามองเป็นยังไงคะ
พอเขาเอามามากขึ้น
เขาเขาอยากจะอุ๊ยณเดชน์
react เขาเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็เขามีงานเพชรเอ็กซ์โปอยู่ข้างหลัง ครับเขาก็จับหมาอุ้มแล้วก็ยืนถ่ายผมอยู่ข้างหลังเขาก็ถ่ายอะไรเงี้ยครับ
ไม่ถ่ายเหรอ เออ เออ
ไม่เพราะว่า
เออ
แล้วที่สถานที่ที่ที่เจอมันเป็นที่ที่ขอโทษนะ คือ ถ้าดาราปกติเขาอาจ
เขาจะไม่ใช้
ก็อาจจะไม่
จะเออจะไม่
ชีวิตเขา
ไป
ใช้ชีวิตกันอ่ะ
จะไม่
อืม คือผมเป็นคนที่ไม่ขับรถเพราะว่าถ้าขับรถกลางคืนบางทีก็หลับนะแล้วก็ บางทีไปทำงานเนี่ยเราเป็นคนที่แบบ เราเราไม่ชอบเสียเวลารถติดอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้รถติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนมากผมก็จะนั่นเลย เอ็ม อาร์ ที บ้าง บี ที เอส บ้างวิน
มอเตอร์ไซค์บ้าง
วินมอเตอร์ไซค์บ้างเอ่อ แอปเอ่อพวกเอ่อ transfer อะไรเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยก็จะใช้ประมาณนั้นนะครับตลอดเวลา
อธิบายรูปรูปหนึ่งหน่อยที่ไปนอนแผ่อยู่ริม
อันนั้นเนี่ยเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วก็กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่
ริม
เออคนเขาแตกตื่นกันนะคะ
คนแตกตื่น
ผมก็แบบหลับตาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ย
แล้วไป
แป๊บนึง
เออ
แผ่หลาบกลาง
นะ คือ
แบบ
กลางเมืองนะคะ
สวนสาธารณะ
ครับ
คุณขอ
ขนาดไหน
ดิฉันขอโทษเธอค่ะ
สวนข้างๆนี่ป่ะคะ
ฮะ
สวนข้างๆเลยป่ะ
ส่วนข้าง
ใช่สวนเบญ
ดิฉันขอโทษคุณจริงๆนะคะ บางทีกิริยาบางที่ของคุณเกิน
คุณก็ คุณก็เปิด
เกินไปใช่ไหม
ก็สบายไป
คุณเปิดเผยไป
เออคุณเป็นณเดชน์คูกิมิยะนิดนึง
อ่ะ มันเป็นสวนสาธารณะไงก็ทำอะไรแบบสาธารณะได้
ก็ทำไปเลย
เผื่อแผ่สาธารณะ
ไม่
ปกติก็คือหลังออกกำลังกายก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ก็จะเป็นสภาพแบบนี้
ตายแล้ว
ครับขอโทษด้วยที่แบบใครหลายคนอาจทนเห็นไม่ได้จะต้องแชะภาพเก็บไว้
แบบ อีกอย่างหนึ่งตะกร้าผ้าคุณนะคะ
เออเคลียร์เรื่องตะกร้าหน่อย
ยาย่าถึงก็ตกใจว่ายาย่าตะกร้าตะกร้านั้นคุณไปหยิบมาได้ยังไงคะ
เอาไปทำไม
คือมีร้านเอ่อซักแห้งใช่ไหมของตัวเองแล้วก็เลยแบบต้องทำคอนเทนต์
อ๋อ
ก็เลยเอาตะกร้าผ้าไปแล้วก็ใส่เสื้อผ้านี่แหละก็แบบอยากทำให้มันดูแบบ คือคือร้านมันก็เดินทางง่ายใช่ไหมมันก็นั่ง
มีอะไร
บี ที เอส ไปได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำคอนเทนต์ให้มันเป็นแนวๆนั้นอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ว่าจะต้องแบบขับรถขับลามาให้เหนื่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลย
แต่
แต่การที่
แต่น้องตกใจว่าตะกร้าหนู
เอาตะกร้าหนูไปทำไม
ตะกร้าหนู
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมเป็นตะกร้าเขาล่ะคะทำไมคุณไม่เอาตะกร้าคุณล่ะ
ก็ก็
มันอยู่ตรงนั้น
ตะกร้าก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยหยิบง่ายแล้วมันใหญ่แล้วมันสวยด้วย มันสวยด้วยอะไรเงี้ย
แต่การที่ณเดชน์คูกิมิยะถือตะกร้าแล้วขึ้น
คือตะกร้ามันไม่
บี ที เอส มีผ้าอยู่ในนั้น
เออ
ตั้งใจเลยคือ
โอเคโอเคอ่ะ
อ๋ออันนี้คือตั้งใจยอมรับจริง
ตั้งตั้งใจตั้งใจเลยคือตั้งใจเลย
สบายใจสบายใจ
เราได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย
ตั้งใจ
เป็นไวรัล
เอ่อก็เพิ่งมาเป็นตอนนี้ครับ
เออวันนั้นย่าเขาจำชื่อร้านไม่ได้ช่วยช่วยบอกที
ครับ อ๋อร้านชื่อว่า The Recrafting ครับผมอยู่ที่สยามพารากอนครับครับผม
ที่ไหน
แสดงว่าเอาไปซักให้บ่อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็มีส่งส่งไปซักครับมีส่งไปซักบ้างครับผม หมายถึงน้องนะน้อง
พี่ก้อง พี่ก้องห้วยไร่เขาก็เลยแซวว่าพอเป็นณเดชน์ทำก็เออน่าเอ็นดู
สงสารพี่ก้อง
เออแต่บางทีเขาทำก็กลัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
เออยัง
ครับ
อยากไปนอนแผ่เป็นณเดชน์ทำก็
เอ็นดูพี่ก้องครับเอ็นดูพี่ก้อง
อยากบอกอะไรกับพี่ก้องคะ
ก็เอ่ออย่าคิดแบบนั้นเลยครับพี่
เอาผ้าไปซักได้นะคะของพี่ก้อง
ใช่ครับเชิญครับพี่ก้องเดี๋ยวเราดูแลให้เลยครับ
อ่าอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือนหอ
อ๋อ
ที่ซื้อที่ไว้อะค่ะ
เอกมัย ใจกลาง
ครับผม
กลางเมืองย่านกลาง
ใช่ครับใช่ก็ประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้กลางมากขนาดนั้นแต่ก็คือที่ที่แบบ เราก็ทำงานง่ายด้วยไม่ได้แออัดจนเกินไปอะไรเงี้ยครับอืม
ซึ่งมันซึ่งเป็นแบบพื้นที่ที่ในอนาคตเนาะ
คือจริงจริงมันเป็น หมู่บ้านเก่าแหละครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็ไปดูหลายๆที่ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ ความปลอดภัยของการที่เรา มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านแล้วมีรปภที่มันที่ที่ค่อนข้างดีครับผมก็ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะเหมาะสมดีที่นี่อะไรเงี้ย ยังเลยครับยังแบบ ยังยังเป็นแบบบ้านยังยังคือยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับใช่
แต่ไม่วางแผนไหมคะว่า
มีมีมีครับก็ก็มีดูดูมีดูแบบดูอะไรคร่าวๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้ถึงแบบว่าจะต้องทำนะจะต้องเริ่มต้นแล้วนะอะไรเงี้ยยังยัง
คือหลายคนก็บอกว่าเออมันเป็นเรือนหอ ถ้าแบบเอ้ยมันจะช้าไปไหมอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไม่ช้าตอนนี้ก็ก็ทำทำว่างงานมีเวลาก็อยู่ด้วยกันตลอดครับครับ
แล้วสร้างได้เร็วเนาะเรือนหอ
ก็อยู่คอนโด ฮะ
เรือนหอก็สร้างได้เร็ว
เรือนหอคือ คือเอาจริงๆป่ะคือ ใช้ตังค์เยอะอยู่
ก็เลยก็เลยทำงานหนัก
คือ ใช่ที่ที่ดินตรงนั้นมันก็เนาะมันก็น้ำพักน้ำแรงเราอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยไปได้ครับผม ฮะ
ชื่อร่วมไหมคะ
ครับผม
อ้า อ้าว ไม่ไม่แบบเออน้องไม่ไม่เป็นชื่อน้องหรือยังไง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่ากัน จริงๆก็ก็ก็เป็นเรื่องตกลงกันครับว่าว่าว่าก็อยากซื้อเป็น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 ชื่อร่วมครับ
จริงๆนอกจากที่ตรงนี้แล้วมีอะไรที่ซื้อแบบซื้อร่วมกันอีก
ไม่มีครับตอนนี้ก็เก็บตังค์ก่อนครับผม
เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ใช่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 
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ